สวัสดีทั้งสี่คนนะครับ ชอบแบรนด์ไหนที่สุด ชอบแบรนด์ไหนที่สุด โอ้ตอบยากมากเลยครับ หมายถึงวงไทยหรือต่างประเทศครับ ถ้าเกิดชอบอินอินตอนนี้เลยน่าจะเป็น Architect วงเมทัลอังกฤษนะครับ แบรนด์เครื่องดนตรี อ๋อ เละเละเละแบรนด์เครื่องดนตรีอะครับ เอ่อ อันนี้ก็ตอบยากเหมือนกัน แต่แต่ที่ใช้อยู่ก็ชอบนะครับ Fender แต่ไม่ได้ชอบแบบทุกรุ่นนะ ก็บางรุ่นนะครับ อย่างรุ่นที่ใช้อยู่อันนี้ชอบมากนะครับ Octavarium เออ เป็นเพลงที่ผมไม่เคยแกะเลยจริงๆนะ เป็นเพลงของ Dream Theater ที่แบบ เออ เป็นเพลงดังนะ แต่ว่าไม่เคยแกะเลย เอา เอาลูกสุดท้ายของเพลงภูมิยันเดอร์ไปแทนนะครับ Fender รุ่นไหนมาแรง มาแรงหมายถึงไงครับ มาแรงหมายถึงว่าขายดีใช่ไหม หรือว่าแบบว่าเออมาแรงคือแบบมันน่าสนใจอะไรเงี้ย Pick เหรอครับ pick เป็น Jazz Three ครับ Jazz Three ใช้ Boss จี ที หนึ่ง อยู่อยากปรับเสียงแบบพี่ยอดบอดี้สแลมพอเนี่ยมีคำแนะนำไหมครับ เออลองไปดูคลิปที่ผมทำไว้อะครับ พยายามใช้หัวใช้หัวกับ cab ให้มันได้แบบ แบบคล้ายๆที่ผมทำอ่ะ ผมว่าก็ใกล้เคียงแล้ว ในคลิปใช้เป็น อี เอ็น จี แอล นะครับ อี เอ็น จี แอล Powerball นะครับ แต่เลือกไมค์กับ cab ให้เหมือน ลองดูคลิปใน channel นะครับ มีมีคลิปปรับ sound พี่ยอดอยู่นะครับ ขายดีก็เป็น เอ่อ American Pro ครับ American Professional ทู ก็ขายดี ตอนนี้แทบแทบจะหมดละ แล้วก็ อ่า Player Series อันนี้ก็ขายดีนะครับ แทบไม่มีของแล้วเหมือนกัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ บล็อกเสียงน้อยอย่างไรบ้างเวลาเล่น sweep picking อยู่ที่มือขวาเลยครับ มือขวาเราจะต้อง เขาเรียกว่าไงอ่ะ มือขวาจะต้องคอย คอยชิดสายตลอดเวลาแล้วก็เวลาโยกขึ้นโยกลงครับ อืม วงพี่วางแผนทำอะไรปีนี้ อืม ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงใหม่ครับ ทำเพลงใหม่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกแบบเดิมนะ <laughs> สามร้อยกับ Gigboard ตัวไหนน่าสนใจกว่า อืม เป็นคำตอบที่ตอบยาก Gigboard ปรับง่ายครับ เสียงไม่ห่างกันมาก Gigboard ปรับง่าย แต่ Mooer มันมี เอ่อ Mooer มันมีแอมพวกใหม่ๆอ่ะ ให้เลือกเยอะนะครับ Mooer อาจจะแบบว่าถูกใจวัยโจ เอฟเฟกต์ก้อนเสียงแตกที่พี่ชอบ อืม ตอนเด็กๆชอบ Metal N มากเลย แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เสียงแตกที่มันเล่นได้กว้างนะ ไม่ไม่ได้เหมาะสมกับ กับตอบโจทย์กับคนที่แบบเล่นอะไรหลายๆอย่างไม่เหมาะเลยนะครับ อย่างอะไรนะ Metal N ไม่เหมาะเลย แต่ผมชอบมันมากเลยนะ ตอนเด็กๆ Squier Roasted Maple น่าจะอีกพักหนึ่งอะครับ ของใหม่มันยังไม่เข้าเลยครับ สวัสดีครับ เรียนดนตรีจากไหน เรียนดนตรีจากจันทร์เกษมครับ จบจันทร์เกษม อุ้ยลืมแล้วแดงกับเขียว เออ ประมาณนี้ <laughs> ขอเพลงวงโมเดโต้ เพลงอะไรครับ ดีดยังไงให้แม่นสาย อืม นี่ก็ยาก ลองเล่นเพลงนี้ก็ได้ครับ ฝึกเพลงอะไรนะ แก๊สโกคิดนะครับ อันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยเรื่อง alternate อ่ะ เออ แก๊สโกคิดเลยครับ เพลงนี้ช่วยได้เยอะครับ ยาพิษต้องมา ตำแหน่งการวางมือขวา ของอะไรนะครับ ตำแหน่งการวางมือขวา ของ อะไรนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงขออนุญาตมอง ของ Tremolo Bridge ควรวางตรงไหน อ๋อ อันนี้มันก็ไม่ตายตัวมันแล้วแต่ลูกเลย ส่วนใหญ่ผมก็จะวางประมาณแถวๆนี้นะ ใกล้ๆ ใกล้ๆ ปิกอัพ ตัว bridge นะครับ เอ่อ โอ้ หัดเล่นกีตาร์เพราะพี่เลยเหรอ ขอบคุณมากเลยครับ สน สนใจเรียนกับผมเหรอ มาทักมาที่เพจเลยครับ มีนเนี่ยนกีตาร์ติวเตอร์ครับ ตอนนี้นักเรียนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ชอบโซโล่เพลง ใช่ครับ ใช่ใช่ ตอบคำถามคุณอะไรนะ อ่านว่าอะไรดีอะ ลินส์เหรอ ลินส์กีตาร์ใช่แล้วครับ ชอบโซโล่เพลง In the Prism โอ้โห โคตรยาก ยากมาก ตอนนั้นเล่นแบบ น่าจะซ้อมอยู่ประมาณสองอาทิตย์อะ ยากมากเลยครับ เพลงนี้โคตรยาก ยากจริง ยากจริง ยากสุดๆ ไม่ได้เล่นนานๆลืมละ ลูกสุดท้ายนี่แบบโห ไม่เคยคิดเลยว่าชาตินี้จะเล่นได้อะ ฝืนมากๆ ซ้อมวันละกี่ชั่วโมง อืม ถ้าเกิดตอนไหนที่กำลังแกะเพลงใหม่อ่ะ แล้วแบบกำลังซ้อมให้เล่นได้ครับ อันนั้นจะซ้อมนาน แต่อันนี้ไม่ ถ้าเกิดไม่ ไม่ได้มีเพลงใหม่อะไรแกะก็ อยากเล่นอะไรก็เล่นเลยครับ อาจจะเล่นไม่ได้นานมากก็แล้วแต่ว่าเราอยากเล่นขนาดไหน เล่นท่อน Dream Theater ที่ชอบที่สุด อ๋อ อันนี้ผมยกให้เพลงนี้เลย In the Presence of Enemy เนี่ยท่อนหลัง intro อ่ะอยู่ในช่วง intro ชอบที่สุดละ ท่อนนี้เหมือนกำลังเดินเข้าวังอะไรสักอย่าง ใช่ใช่ผมชอบมากเลย ขอท่อน speed picking เพลงสู้ ท่อน speed picking เพลงสู้ เดี๋ยวนะ คิดก่อนนะ เออ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เท่าที่จำได้นะ เออ ในงบห้าหมื่นมีกีตาร์ล็อกมากมายทำไมพี่เลือกตัวนี้ เออผมชอบ Tele ครับ ชอบ Tele ฮัมฮัมไม่มีเหตุผลเลยนะ แล้วก็พอจับแล้วมันเข้ามืออ่ะ เออ มันเล่นแล้วมันถูกใจอ่ะ บวกกับรูปลักษณ์มันด้วยมันมีน้อยอ่ะครับ มันเข้ามาน้อยมากในไทย ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะมีใครเหมือนเท่าไหร่ เออ อยากเราก็อยากได้กีตาร์ที่มันดู unique แล้วก็แบบว่ามันไม่ซ้ำกับใครมากครับ ก็เลยเลือกตัวนี้ เออ แล้วชอบเสียงด้วย Bohemian Rhapsody Aviator ผมเคยซ้อมแล้วไม่ไหวอะ ยัง ยังไม่ถึง ฝีมือยังไม่ถึงจริงๆเพลงนี้ สวัสดีครับ ไอเอามืออุดยังไง มันก็เหมือนอุดสายอะครับ แต่อาจจะไม่ต้องอุดแบบจริงจังมาก ก็ปล่อยๆบ้างอุดบ้าง มีถามเรื่องปิก อีกคนหนึ่งนะครับ ก็อาตอบอีกทีก็ได้นะครับ เป็นแจ๊สที